สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้มาอัปเดตแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Color Lab นะครับ เป็นแอปเล่นเกมได้เงินเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับ การอัปเดตการถอนเงินล่าสุดของผมก็วันที่ 15 เดือนกันยายนนะครับ แล้วก็วันที่ 2 เดือนกันยายน จำนวน 14 บาท กับจำนวน 13 บาทนะครับ ก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อีกนะครับผม เพราะว่าการถอนเงินก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมนะครับผม การหาเงินของแอปนี้นะครับ เราก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับ เป็นเกมผสมสีนะครับ เราก็หาหลอดที่มีสีเหมือนกันแล้วก็มาแยกนะครับมาแยกแบบนี้เลยทุกคนเนาะ พอแยกเสร็จนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของหลอดที่ มีสีเดียวกันนะครับ หรือเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะทีนี้เราก็จะง่ายมากนะครับผมนะเมื่อเราได้หลอดที่เป็นสีพื้นฐานของเขาแล้วนะครับ เราก็จะทำการแยกสีได้ง่ายนั่นเองนะครับผม อันนี้ทุกคนนะอันนี้ก็เป็นสีส้มนี่ทุกคน ลองดูผมเล่นนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเล่นนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเลเวลที่ไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะเล่นได้ง่ายทุกคนนะ เพราะว่ามันมีหลอดไม่กี่อันเองทุกคนนะ ก็คือสีไม่มีไม่กี่สีเองนะครับ ที่เรา จะแยกนั่นเองนะ ก็คือจะไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ แต่พอมีสีเยอะนะครับ เวลาก็จะมีตัวจับเวลานี่อยู่ทุกคนเห็นไหม แล้วก็อาจจะทำให้ตาของเราลายได้เนาะ ตาลายทุกคน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือสามารถที่เพิ่มหลอดได้ แล้วก็ย้อนกลับได้ แล้วก็รีเซ็ตใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมในส่วนของเครื่องมือพิเศษนะครับ นี่ทุกคน เมื่อเราเล่นจนจบเกมเราจะได้เป็นคะแนน 95 คะแนน คะแนนตรงนี้ก็ถ้าเราจะรับต้องกดดูวิดีโอตรงนี้อย่างเดียว ถ้ากดตรงนี้นะครับจะไม่ได้รับคะแนนตรงนี้ไปนะครับ ก็คือกดตรงนี้แล้วก็ดูวิดีโอให้จบหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะก็คะแนนมาถูกอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนนะก็คือมาผสมที่ตรงนี้แล้วนะครับ มารวมกันแล้วเนาะ ก็ที่เหลือนะครับ เราก็เล่นเกมต่อไปได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นด่านที่ 138 แล้วนะครับ เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่เพิ่ม สมาธิให้กับเราได้เลยตรงนี้นะครับ เพราะว่านะครับเราต้อง ดูดีๆ ก่อนที่เราจะผสมนะครับผมนะก่อนที่เราจะผสมมันเนาะไม่งั้นก็อาจจะทำให้เราพลาดได้นะครับผมเราต้องสังเกตใจเย็นรอบคอบหน่อยตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ นี่ทุกคนพอเราเริ่มจับทางได้นะครับ เราก็จะเริ่มเทอย่างละเอียดอย่างไวนะครับอย่างคล่องแคล่วนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็สีชมพูนะครับนี่ทุกคนเห็นไหมผมก็เริ่มจะชินแล้วทุกคนนะเริ่มจับคล่องแล้วนั่นเองนะครับผมสีแดงสีน้ำเงินปั๊บปั๊บปั๊บนี่ทุกคนเสร็จแล้วนั่นนะแล้วก็ให้เรากดรับแล้วก็ดูวิดีโอแบบเมื่อกี้เลยนะครับหนึ่งวิดีโอด้วยกัน นี่ทุกคนนะหลังจากนั้นเราก็มาทำภารกิจรายวันต่อนะครับ เป็นภารกิจที่เราจะได้รับเหรียญหรือ เป็นการหาคะแนน 8,840 คะแนนต่อวัน กดตรงนี้ไปได้เลย วิธีการก็เราทำตรงนี้เลยนะครับ เป็นการทำภารกิจที่ 1 คือการเชิญเพื่อนนะครับ 3 คนจะได้ไป 45 ดาว แล้วก็ 4,800 เหรียญนะครับ เหรียญเอาไว้ในการถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 100,000 เหรียญ ดาวเอาไว้ในการสะสมคะแนนดาวกิจกรรมตรงนี้ เมื่อครบ 25 ดาวสามารถเปิดหีบสมบัติ ภายในหีบสมบัติก็จะมีในส่วนของคะแนน VIP อยู่ 5 คะแนน ก็ต้องสะสมให้ครบนะครับ 100 คะแนนถึงสามารถเปิดได้ทั้งหมด ซึ่งมีคะแนน VIP กล่องละ 5 5 5 แล้วก็ 5 รวมเป็นทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 20 คะแนน VIP นะครับผม ตรงนี้คือเป็นภารกิจของการดาวน์โหลดแล้วก็เล่น วิธีการก็คือกดคำว่าเล่น แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้ แล้วก็จากนั้นกดที่ซื้อนะครับนี่ทุกคนนะ แล้วก็กดย้อนกลับไปได้เลยทุกคน ภารกิจนี้ต้องทำประมาณนี้ทุกคนนะ และดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะครับผม เมื่อเราดูจบแล้วก็กดกากบาทปิดไปได้เลยนี่ทุกคนนะ ก็ภารกิจเมื่อกี้ก็จะถูกอยู่ตรงนี้ ถ้าใครทำแล้วก็ไม่เป็นแบบนี้แสดงว่ายังทำไม่ผ่านนะ ต้องทำสไตล์ผมก็คือกดดูวิดีโอแล้วก็กดเข้าไปที่ปุ่มที่เขาให้เรากดนั่นเอง แล้วก็กดย้อนกลับไป แล้วก็ดูวิดีโอให้จบนะครับผม ภารกิจต่อไปคือภารกิจของการดูวิดีโอเพื่อรับสิทธิประโยชน์นะครับ ภารกิจนี้จะได้รับเหรียญ 380 เหรียญ แล้วก็ 8 ดาว ครั้งละนะ ไม่ใช่โดยรวม 5 ครั้งเนาะ ก็จะได้เป็นครั้งเลยนะ ครั้งละ 8 ดาวกับ 380 เหรียญ เดี๋ยวเรามาทำกัน 1 ครั้งนั่นเองนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็คือกดกากบาทปิดไปนะครับ นี่ทุกคนจะได้ไป 8 ดาวกับ 380 เหรียญนะครับ และรอประมาณ 2 นาทีก็สามารถมากดดูต่อได้นะครับ ต่อไปคือภารกิจของการเล่นเกมผ่าน 20 ด่านต่อวันจะได้ไป 20 ดาวกับ 720 เหรียญนะครับ แล้วก็ภารกิจถัดไปคือเวลาออนไลน์คืออยู่ในแอปนี้ประมาณ 30 นาทีต่อวัน จะได้ไป 15 ดาวกับ 280 เหรียญ แล้วก็ใช้พลังงานก็คือมันเป็นอันเดียวกันกับการเล่นเกม ถ้าเราเล่น 20 ครั้งก็จะได้ตรงนี้เหมือนกันเลย อันนี้จะได้ไป 10 ดาวกับ 480 เหรียญนะครับ มาดูคะแนน VIP ที่เราได้รับมาก็มาที่คะแนน VIP ตรงนี้ทุกคนนะ คะแนน VIP ก็จะมาสะสมไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมอยู่ใน VIP ที่ 9 นะครับ ถ้าเราจะขึ้นเป็น VIP ที่ 10 ต้องหาคะแนน VIP จนครบ 100,000 คะแนน ตอนนี้มีอยู่ที่ 82,592 คะแนน เมื่อครบแล้ว แล้วก็อัปเกรดเป็นเลเวลที่ 10 เป็น VIP ที่ 10 จะได้ไป 670 เพชร ซึ่งเท่ากับ 770 บาท แล้วก็ยังไม่พอเนาะมีอีกทุกคนที่ ตรงเพชรนั่นแหละทุกคนเนาะคำว่าเพชรแช่แข็งนะครับผม ตรงนี้เมื่อเราขึ้นเป็น VIP ที่ 10 ก็จะได้ไปอีกประมาณ 770 เพชรด้วยกันหรือ 770 บาทนะครับ ตรงนี้ไม่มีเงื่อนไขการถอนเงินชำระเงินเมื่อถึงยอดไม่มีเงื่อนไขอื่นใด หมายความว่าถ้าเรามีเพชรครบขั้นต่ำ 400 เพชรหรือ 400 บาท 1,000 บาท 3,000 บาท ก็สามารถกดถอนเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet ได้เลย ไม่มีเงื่อนไขอื่นใดนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของการใส่รหัสเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับผม ก็จะได้ไป 45 เพชรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นการแข่งขันนะ เงินรางวัลก็ตรงนี้ก็คือแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับอันดับที่ 1 จะได้ไป 350 บาท หรือ 350 เพชร อันดับที่ 2 51 เพชรหรือ 51 บาท อันดับที่ 3 50 เพชรหรือ 50 บาท เงื่อนไขคือต้องหาดาวตรงนี้ให้เยอะที่สุดนะครับผมนะวิธีการหาดาวก็คือของเมื่อกี้แหละที่เราหาดาวสะสมเมื่อกี้ครบ 100 ก็จะได้เท่ากับ 1 ดาว แล้วก็เชิญเพื่อน 3 คนก็ได้ไป 1 ดาวก็คือ 1 คะแนนทุกคนนะของการเชิญเพื่อนนะก็คือสามารถเชิญได้เรื่อยๆของรายวันนะครับแต่ดาวตรงนี้จากการที่เราทำภารกิจนั้นสามารถทำได้สูงสุดแค่ 100 คะแนนเท่ากับ 1 ดาวเองนะครับผม ส่วนตรงนี้คือเป็นในส่วนของกิจกรรมของการเล่นเกมแล้วก็การดูวิดีโอนะครับผ่านเกมผ่านด่านระดับนะครับการดูวิดีโอ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการเติมหลอดทดลองจากการเล่นเกมนะครับผมแล้วก็การเชิญเพื่อนของผมครบก่อนเลยก็คือการเชิญเพื่อนแล้วก็อันนี้การดูวิดีโอก็คืออยู่ที่ 400 นะครับตอนนี้ทำได้อยู่ที่ 314 ถ้าทำสำเร็จก็จะได้ไป 5 คะแนน VIP กับ 4,800 คะแนนด้วยกัน ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็น2ด่านเนาะเล่นจนครบ150 ด่านรับไป 20 เพชรนั่นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปเล่นเกมตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าใครจะเล่นต่อนะก็ดีวิดีโอนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ในส่วนการหาเงินจากแอปนี้นะครับเมนูเชิญเพื่อนอีกเมนูหนึ่งนะครับก็กดคำว่าเชิญเลย จะมีปุ่มให้เราคัดลอกนะครับผมนี่ทุกคนนะแล้วก็จะเปลี่ยนเนื้อหาข้างในก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเอารหัสคำเชิญของเราแล้วก็ให้คนที่เราเชิญนั้นใส่ด้วยนะเราจะมีโอกาสรับคะแนนสูงสุดอยู่ด้วยกัน 32,800 คะแนนแล้วก็มีโอกาสรับคะแนน VIP นะครับนี่ทุกคนนะ50 คะแนนด้วยกันนะครับสูงสุดนะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของภารกิจอันนี้นะ เป็นภารกิจอันนี้ที่ขอรับไปก่อนทุกคน เป็นภารกิจอันนี้ทุกคนเป็นภารกิจของ มีหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมตรงนี้ไม่มีทุกคนนะ แต่เราสามารถทำได้แค่ 5 ครั้งเองนะครับในส่วนของภารกิจเมื่อกี้นะภารกิจนี้ทุกคนนะ ก็คือให้เรากดเข้าไปแล้วก็อยู่ในหน้านี้ทุกคนประมาณ 30 วินาทีนะวิธีการเช็คก็คือกดกากบาทนะครับนี่คือหลอดนะก็กดทำงานต่อไปแล้วก็รอให้ครบประมาณ 30 วินาทีนะครับผม พอครบ 30 วินาทีก็กดกากบาทเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ไป4ดาวด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็ตรงนี้ผมก็ รับเห็นสมบัติมานะครับ นี่ทุกคน 5 VIP ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็ตรงนี้นะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แหละทุกคนนะ ก็นะครับจะได้รับนะครับในส่วนของคะแนน ก็จะได้รับในส่วนของเพชรด้วยนะครับ ถามว่าเราขึ้น VIP ที่ 10 นะครับ โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลย ส่วนลิงก์งานดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดไว้นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่ไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นตามได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะไม่มีการลงทุนนะครับ สามารถทำได้ฟรีแล้วก็ผมสาธิตแล้วก็คือสามารถถอนได้จริง ๆ นั่นเองนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ